You are listening to The Library Podcast.
สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ในช่วง The Article ครับ ในวันนี้ผมนำบทความดีๆครับ เป็นบทความที่ผมตั้งใจแปลมากๆ และนำมาทำเป็น podcast ให้คุณผู้ฟังได้มาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ 5 สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเติบโต 5 signs you are growing as a person ไม่ว่าในชีวิตเราจะพบเจออุปสรรคหรือโอกาสอะไรก็ตามครับ หากคุณเลือกจะยอมรับและเรียนรู้ผ่านมุมมองของตัวคุณเอง Finally ครับ สุดท้ายแล้วบทเรียนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ทำให้คุณเติบโต นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดไปเองครับ เพราะทุกบทเรียนทำให้เราเติบโต โดยเฉพาะบทเรียนที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัด มีความทุกข์ ช่วงเวลาที่เรากำลังเจอปัญหา เราไม่มีความสุขครับ เรารู้สึกว่าตัวมันจะระเบิด แต่พอเราผ่านมันมาได้ เราจะนำเรื่องนั้นมาเป็นบทเรียน เราสามารถเล่าเรื่องนั้นด้วยรอยยิ้มครับ การเติบโตไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือทัศนคติ มันคือการเดินทางที่นำผลลัพธ์ที่เหนือจินตนาการมาสู่ทุกด้านของชีวิต เพราะหากดูดีๆแล้วครับ ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมีเป้าหมายอะไรก็ตาม การเติบโตในแบบฉบับที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวคุณเอง เป็นคนที่ดีขึ้นในแบบที่ตัวคุณยอมรับในตัวเอง นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่ควรค่าแก่การใฝ่หา Life is a long travel and tough too. It gets even tougher if you are not growing and improving yourself. ชีวิตคือการเดินทางที่ยาวนานจนไม่อาจคาดการได้ และบางครั้งชีวิตมักจะส่งโจทย์หรือปัญหาที่ยากมาให้คุณเหมือนกัน แต่มันจะยิ่งยากขึ้นถ้าคุณเลือกที่จะไม่ยอมเติบโตและพัฒนาตัวเองผ่านประสบการณ์ที่ชีวิตได้ส่งมอบให้ เพราะบางคนเวลาเจอปัญหาก็เลือกที่จะปล่อยให้เลยตามเลย สุดท้ายแล้วพอเวลามันผ่านไปปัญหานั้นมันก็จะกลายเป็นเหมือนไฟลนก้นครับ กลายเป็นเรื่องที่ต้องทำเป็นเรื่องที่เร่งด่วน สุดท้ายคุณต้องกลับมาเรียนรู้กลับมาทำมันอยู่ดี นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับ ผมเชื่อในสิ่งนี้มากๆ เพราะยิ่งคุณเรียนรู้ได้มากเท่าไหร่ คุณจะผ่านปัญหาที่ต้องพบเจอได้อย่างเป็นมืออาชีพมากขึ้นเท่านั้น การเรียนรู้ครับ จะทำให้คุณหลุดพ้นออกจากกรอบความเชื่อเดิมๆ และคุณจะพึ่งพาตัวเอง rely on yourself ครับ มากกว่าที่จะเดินตามคนส่วนใหญ่ นี่แหละครับ มันคืออิสรภาพครับ ถ้าคุณผู้ฟังรู้ว่าตัวเองมีปัญหาในการประหยัดเงิน คุณก็ยังสามารถที่จะเรียนรู้ชะลอความพึงพอใจที่คุณมีกับชีวิตได้ หรือแม้แต่เรื่องอื่นๆครับ คุณเองก็ยังสามารถเรียนรู้วิธีการสื่อสารให้ดีขึ้น จัดการอารมณ์ของคุณ เรียนรู้ที่จะฝึกฝนทักษะใหม่ๆ จริงๆ แล้วในโลกแห่งความเป็นจริงครับ เราก็ยังสามารถที่จะเห็นคนส่วนใหญ่ครับ ไม่สร้างความก้าวหน้าในชีวิต ผมมั่นใจว่าทุกๆ คนก็จะเห็นคนแบบนี้มาเป็นตัวอย่างในชีวิต เพราะพวกเขาติดอยู่กับนิสัยที่โหยหาการยอมรับ ความเชื่อที่หมดอายุ ค่านิยมของคนส่วนใหญ่ และบุคลิกภาพที่รั้งพวกเขาเอาไว้ ต่อให้ความเชื่อเหล่านั้นครับ เขาไม่เคยได้รับรู้ถึงข้อเท็จจริง ไม่รู้ที่มาที่ไปมันเลย หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่คนอื่นยัดเยียดให้เขาก็ตามแต่ แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อ นี่แหละครับคือ comfort zone ที่คุณต้องออกมาให้ได้ ผมพยายามที่จะให้คุณได้เรียนรู้และกล้าที่จะออกจากพื้นที่ที่คุณไม่คุ้นเคย ออกมาเรียนรู้ออกมาเปิดทัศนคติใหม่ๆ และมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีอิสระรออยู่ข้างหน้าครับ ถ้าคุณไม่ทำตอนนี้ไม่ว่ายังไง คุณจะต้องเสียดายกับเวลาที่เสียไปกับสิ่งที่คุณไม่กล้าลงมือทำ มันไม่สำคัญเลยครับคุณผู้ฟังว่าเป้าหมายชีวิตของคุณคืออะไร ต้องเสี่ยงมากแค่ไหน จริงๆมันไม่สำคัญเลยครับ แต่มันสำคัญอย่างเดียวครับ มันสำคัญแค่ว่า เป้าหมายที่คุณจะทำ มันเป็นเป้าหมายที่คุณเป็นคนตัดสินใจเลือกด้วยตัวเองหรือเปล่าครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ความเชื่อที่คุณมีต่อตัวเอง เป็นความเชื่อของคุณ หรือเป็นความเชื่อของใคร หากในวันสุดท้ายของชีวิตครับ คนส่วนใหญ่ก็มักจะเสียใจกับเวลาที่ใช้ไปบนความฝันของคนอื่น ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเพราะคนเหล่านั้นไม่ยอมตัดสินใจเลือกเป้าหมายด้วยตัวเองครับ และผลสุดท้ายแล้วมันเกิดขึ้นเพราะพวกเขาเลือกที่จะไม่เปลี่ยนแปลง ผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ รู้สึกเลยว่า เป้าหมายของเรา มันควรที่จะเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจเอง ผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังรู้สึกแบบเดียวกับผม นี่จึงเป็นบทความที่ควรค่าแก่การมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันมาก ผมตั้งใจแปลบทความนี้มากๆครับ ตอนนี้ผมก็ได้มองย้อนกลับไปถึงการเปลี่ยนแปลงอันน่าจดจำที่ได้ผ่านพ้นไปในแต่ละช่วงเวลา ประสบการณ์ทั้งหมดไม่ว่าจะดีหรือร้าย มุมมองที่ผมมีต่อประสบการณ์เหล่านั้นครับ มันคือโจทย์ที่ชีวิตต้องการให้ผมผ่านไปให้ได้ ถึงบางครั้งชีวิตมันจะโหดร้ายครับ ผมยอมรับว่าบางครั้ง ปัญหาที่ชีวิตส่งมาให้มันก็ทำให้ผมตัวแทบจะระเบิด แต่ชีวิตไม่เคยใจร้ายขนาดส่งปัญหาที่ไม่มีทางออกมาให้คุณอย่างแน่นอน ทีนี้ผมมีโอกาสได้มาเจอบทความของคุณวิกเตอร์มองครับ ซึ่งได้ให้บทเรียนว่าคุณรู้ได้อย่างไรว่าคุณกำลังเติบโตและพัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้น เรามาดูกันครับว่าจะมีบทเรียนอะไรบ้าง บทเรียนที่1ครับ You no longer stress over needless stuff คุณไม่เครียดกับของที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข มีความเรียบง่ายกับของที่ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน แสดงว่านี่ก็คือการเติบโตที่เกิดขึ้นของคุณครับ ในช่วงนี้ผมเห็นได้ชัดเลยว่าการมีของน้อย หรือการมีเทรนด์การใช้ชีวิตแบบ minimalist ครับ มีของน้อยยิ่งครอบครองสมบัติน้อย ยิ่งดูเท่ ในต่างประเทศครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆ ในทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่าคนส่วนใหญ่เลือกที่จะเช่ารถ เช่าที่อยู่อาศัย ไม่อยากที่จะครอบครองให้เป็นภาระ นี่คือเทรนด์ที่เกิดขึ้นครับ ต่างประเทศเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนมากๆ มัน การมีชีวิตแบบ minimalist ครับมันทำให้คุณดูน่าค้นหากว่าเมื่อก่อนมาก ในเมื่อก่อนคนเราต่างต้องการที่จะมีสมบัติให้เยอะ มีฐานะ มีที่ดินอะไรให้เยอะเพื่อที่จะดูมีความมั่งคั่ง แต่ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปครับ การครอบครองสิ่งของที่น้อยลง มันทำให้คุณสบายใจ นี่คือพลังของความเรียบง่ายที่คนในยุคปัจจุบันโหยหากันมากครับ มันคือ the power of less ครับสำหรับผู้เขียนครับ เครื่องหมายแห่งการเติบโตที่สำคัญ คือการตระหนักว่าสิ่งที่ทำให้เราดิ้นรนโหยหาในอดีตนั้น จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่สำคัญสำหรับตัวเราเลยครับ ในช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งครับ เรากระหายอย่างหนักที่จะมีบางสิ่งในชีวิตของเรา และยอมเสียสละยอมทำทุกอย่าง จนบางครั้งแม้จะต้องเสียสละสุขภาพที่ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนให้คุณ ความสัมพันธ์ หรือบางคนถึงขั้นเสี่ยงชีวิตเพื่อให้ได้มันมาครับ ความจริงก็คือมันไม่คุ้มค่าเลยที่จะต้อง เสียสละถึงขั้นนั้นเสียสละตัวเองให้มีบางสิ่งบางอย่าง ทุกอย่างสุดท้ายแล้วก็จะต้องเปลี่ยนไป สิ่งที่เคยได้รับก็จะเก่าและหมดอายุไปในวันหนึ่ง หากคุณเอาแต่ไล่ล่าตามสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา มันจะเป็นไปได้ยากมากครับ ที่คุณจะมีความสุขในระยะยาว คุณจะรู้ว่าคุณกำลังเติบโตเมื่อคุณไม่อนุญาตให้กระแสสังคมส่วนใหญ่ ตัดสินใจแทนคุณอีกต่อไปว่า คุณจะต้องรู้สึกอย่างไร และต้องทำอะไรกับชีวิตตัวเอง คุณเลือกที่จะควบคุมและรับผิดชอบชีวิตตัวเองแทนที่จะเชื่อฟังตามคนส่วนใหญ่ครับ นี่ก็เป็นจุดหมายหนึ่งของการเติบโต คุณตระหนักดีว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีแกดเจิตหรือแฟชั่นล่าสุด เพื่อยืนยันตัวเองให้รู้สึกมีความสุข หรือรู้สึกประสบความสำเร็จ คุณก็จะรู้สึกว่ามันไร้สาระ มันก็แค่ marketing มันแค่การตลาด คุณต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณจริง ๆ ต่างหาก ครอบครัว สุขภาพ ความมั่นคงในชีวิต และมุ่งเน้นที่การได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้กำหนดชีวิตที่คุณต้องการมีครับกำหนดว่าความสำเร็จมีความหมายต่อคุณอย่างไร และอยู่กับมัน แม้คนอื่นจะมีความเห็นมีความขัดแย้งในตัวคุณ มันเป็นธุระของพวกเขา มันไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องใส่ใจครับ บทเรียนที่ 2 ครับ You are clear about your priorities. คุณมีความชัดเจนกับสิ่งสำคัญของคุณ การรู้ว่าลำดับความสำคัญของคุณคืออะไร และมุ่งมั่นอยู่กับมัน นี่เป็นหนึ่งในประสบการณ์การเติบโตที่สำคัญที่สุดที่คุณจะมีได้ เพราะมันบ่งบอกว่าคุณมีความรับผิดชอบในตัวเองครับ การรู้ว่าสิ่งไหนควรทำก่อน สิ่งไหนควรทำทีหลัง มันดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ผมเองก็ได้เป็นคนลองทำ ผมรู้เลยว่ามันไม่ง่าย มันต้องใช้ความรับผิดชอบ มันต้องใช้การคิดค่อนข้างเยอะ คำเดียวที่ผมใช้เป็นกุญแจหลักของทุกความสำเร็จครับ คือ prioritize ครับ คือการจัดลำดับความสำคัญ นี่เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณโฟกัสในทุกๆ เป้าหมายได้ชัดเจนที่สุด การจัดลำดับความสำคัญครับ เป็นตัวกำหนดศักยภาพและความสำเร็จของคุณ ผมเคยทำบทความเรื่อง The Eisenhower Matrix ครับ เป็นสิ่งที่สามารถใช้ได้ตลอดชีวิต และทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ในการ์ดนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังอยากฟัง หากคุณสร้างชีวิตให้รายล้อมไปด้วยสิ่งที่ไม่มีความสำคัญ สุดท้ายแล้วครับ คุณก็จะต้องเสียสละสิ่งที่สำคัญไปอยู่ดี หากคุณเลือกลำดับความสำคัญที่ถูกต้อง คุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง เมื่อคุณเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในระบบค่านิยม ความสนใจและความปรารถนาของคุณ ทั้งหมดนี้ครับ เกิดขึ้นเพื่อสะท้อนถึงลำดับความสำคัญที่เปลี่ยนแปลงในความคิดของคุณ บทเรียนที่ 3 ครับ You question your views and ideas and accept better ones. คุณตั้งคำถามกับความคิดของคุณ และกล้ายอมรับความคิดเห็นที่ดีกว่า พูดง่ายๆก็คือการไม่ยึดติดอยู่กับความเชื่อเดิมๆ พร้อมที่จะเรียนรู้และ think again ครับ สัญญาณที่ชัดเจนของการเติบโตคือเมื่อคุณไม่มีปัญหากับการเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ อีกต่อไป ผมว่าเราน่าจะมีช่วงชีวิตหนึ่งที่ต้องไปอธิบายให้คนที่ไม่อยากจะเปลี่ยนความคิดเชื่ออยู่กับความเชื่อเดิมๆ มันเป็นอะไรที่อึดอัดมาก เพราะการเปลี่ยนความเชื่อของคน คุณเอาเวลาไปเปลี่ยนโลกน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าครับ นี่คือเรื่องจริง มันไม่ใช่แค่การตั้งคำถามเกี่ยวกับมุมมองและความเชื่อของคุณครับ แต่มันคือการยอมรับสิ่งใหม่ๆ ถึงแม้บางครั้งมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสูญเสียอีโก้ของตัวเองก็ตาม ไม่มีใครที่รู้ทุกอย่างบนโลกนี้ไปเสียทั้งหมด คุณไม่ได้ถูกสร้างมาให้รับรู้ทุกอย่างได้ บางทีสิ่งที่คุณเชื่อในตอนนี้ครับ พอเวลามันผ่านไป สุดท้ายมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ผิดก็ได้ อดีตคนแทบทั้งโลกครับ เชื่อว่าโลกแบน จนมีความเชื่อว่าถ้าใครเดินทางเพื่อที่จะค้นหาอะไรเนี่ย ก็จะไปตกขอบโลก ผลสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เขาเชื่อกันแทบทั้งโลกมันผิดครับ คนส่วนใหญ่มักจะพยายามอย่างเต็มที่ครับ เพื่อปกป้องความเชื่อของตัวเอง ไม่ว่าจะผิดพลาดเพียงใด พวกเขายึดมั่นในมุมมองบางอย่าง และโกรธเคืองเมื่อมีคนพยายามท้าทายความเชื่อพวกเขา และคุณผู้ฟังเองก็ต้องเคยเจอคนแบบนี้ในชีวิตอย่างแน่นอน และบางครั้งเราเนี่ยแหละที่เป็นคนแบบนั้นเสียเองครับ มันต้องใช้ EQ หรือวุฒิภาวะที่ดีพอสมควรครับในการเข้าใจว่าความคิดเห็นที่เรากำลังโต้เถียงกันอยู่นั้น เป็นเพียงสมมติฐานที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น แต่ถึงยังไงก็ตามครับ คุณก็ไม่ได้เกิดมาตั้งใจที่จะรู้ หรือมีคำตอบสำหรับคำถามทั้งหมดของชีวิต ผู้ที่คิดว่าตนเองไม่จำเป็นต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอีกต่อไปต่างหาก นี่แหละครับ ที่จะไปเจอปัญหากับเรื่องที่เขาเลือกที่จะไม่เรียนรู้และยึดมั่นอยู่กับสิ่งเดิมๆสำหรับมนุษย์แล้วครับ การยอมรับในความไม่รู้ คือสิ่งที่จะช่วยให้คุณตระหนักถึงข้อจำกัดของภูมิปัญญาของตัวเอง และยังช่วยให้เปิดรับแนวคิดและมุมมองใหม่ๆ แต่คุณควรที่จะยอมรับและเรียนรู้ไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มันจะเจ็บปวดและน่าอึดอัดเพียงใดก็ตาม ข้อนี้เป็นข้อที่ผมชอบมากครับ บทเรียนที่ 4 You take responsibility for your life. คุณรับผิดชอบชีวิตตัวเองครับ การรับผิดชอบสำหรับผมแล้วความรับผิดชอบคำคำนี้ผมชอบมากคำว่ารับผิดชอบ การรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณและสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ เป็นส่วนสำคัญมากๆของการเติบโต โดยเฉพาะในด้านของความคิดครับ ชีวิตไม่สามารถคาดเดาได้เลย ไม่มีลูกบอลคริสตัลบอกอนาคต ที่จะแสดงให้เห็นว่าอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร คุณจะยอมรับเงื่อนไขตามที่เป็นอยู่ โทษในสิ่งที่คุณไม่สามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลง ไม่สามารถเข้าไป control มันได้ หรือจะยอมรับความรับผิดชอบในการเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ ข่าวดีครับ คุณจะรับผิดชอบหรือปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตาก็ได้ คุณเลือกได้ครับ และถ้าคุณไม่เลือก เดี๋ยวก็จะมีคนมาเลือกให้คุณเอง เมื่อคุณเลือกที่จะอยู่บนเส้นทางของการเติบโต คุณจะรู้ว่ามันขึ้นอยู่กับตัวคุณเลย ที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม และตัดสินใจว่าคุณต้องการมีชีวิตแบบไหน คุณไม่ได้อยู่เพื่อรอให้ใครมาทำให้คุณประสบความสำเร็จ คุณจะไม่มานั่งบ่นว่าชีวิตไม่ยุติธรรม คุณจะไม่ยอมชี้นิ้วไปที่ผู้ที่ไม่ได้ช่วยเหลือคุณ คุณเลือกรับผิดชอบอย่างเต็มที่สำหรับสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต คุณตั้งใจทำงานให้ประสบความสำเร็จ คุณกล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะเดินไปในเส้นทางของการรับผิดชอบชีวิตตัวเอง จอร์จ โอเนลได้ให้ quote ไว้ว่า "When we have begun to take charge of our lives, to own ourselves, there is no longer any need to ask permission of someone." เมื่อเราเริ่มที่จะควบคุมชีวิตของเราเอง เลือกที่จะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง ถึงตอนนั้นคุณก็ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใครอีกต่อไปครับ บทเรียนสุดท้ายครับ บทเรียนที่ 5 You attract people who reflect your aspirations. คุณดึงดูดคนที่สะท้อนถึงแรงบันดาลใจของคุณ ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นครับ ในฐานะของมนุษย์คนหนึ่ง ตัวเราคือค่าเฉลี่ยของคนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด ความสัมพันธ์เป็นสภาพแวดล้อมที่สำคัญเสมอครับ ทุกสิ่งที่เราดึงดูดจากภายนอกคือภาพสะท้อนของสิ่งที่อยู่ภายใน คนที่สนิทกับคุณมากที่สุด ก็คือคนที่มีความถี่หรือความคิดคล้ายๆกับคุณ หากอยากที่จะรายล้อมไปด้วยคนที่ประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องพยายามทำให้ความคิดของคุณ เข้าใกล้คนที่ประสบความสำเร็จ เริ่มจากตั้งคำถามว่า คุณต้องมีความคิดหรือทัศนคติแบบไหนที่จะเป็นเหมือนอย่างคนที่ประสบความสำเร็จ อาจจะเป็นความเชื่ออันไร้ขีดจำกัด มีวินัยในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ เรียนรู้จากประสบการณ์ อ่านหนังสือ และยอมรับในความไม่รู้ ใช่หรือเปล่า สำหรับผมแล้วครับ ผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของการเติบโตคือการดึงดูดผู้คนที่สะท้อนวิสัยทัศน์ เป้าหมายและทิศทางที่ผมต้องการสำหรับชีวิตของตัวผมเอง และความจริงอันน่าเศร้าครับ คนที่มีความคิด toxic มีความมุ่งมั่นที่ต่ำย่อมหาได้ง่ายกว่าคนที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จจริงๆ แต่ในโลกของโซเชียลและอินเทอร์เน็ตครับทำให้คุณได้เรียนรู้จากพวกเขาเหล่านั้นได้ คุณไม่จำเป็นต้องไปจับมืออีลอน มัสก์หรือบิล เกตส์คุณก็ยังเรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเขาเหล่านั้นได้ เมื่อคุณเติบโตครับและเลือกที่จะพัฒนาตัวเอง คุณอยากอยู่ใกล้คนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ คุณต้องการแทรกตัวเองเข้าไปในสภาพแวดล้อมที่ขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้าแทนที่จะรั้งคุณไว้ สิ่งนี้มันอธิบายว่า เมื่อคุณมีการเติบโตทางความคิดที่สูงขึ้น คุณจะรู้สึกว่าการสร้างความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ได้เติบโตทางความคิด มันเป็นเรื่องยาก เพราะคุณมองไม่เห็นสิ่งต่างๆ อย่างที่พวกเขาเห็นอีกต่อไปแล้ว คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณมีมุมมองที่กว้างและแตกต่างออกไปจากพวกเขาแล้ว ดังนั้นครับกำหนดค่าสภาพแวดล้อมของคุณใหม่ เพื่อเพิ่มสเปซให้กับนักฝันที่เข้มแข็ง ผู้ที่พร้อมจะผลักดันคุณมากเท่ากับที่คุณต้องการจะผลักดันด้วยตัวเอง สุดท้ายคุณจะกลายเป็น best version ของตัวเองครับ ไม่จำเป็นต้องทำการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ชีวิตคือการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ต้องทำคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆในทุกๆวัน เมื่อเวลาผ่านไป การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง และจะช่วยให้คุณกลายเป็นคนที่ดีขึ้นในที่สุดครับ นี่ก็เป็นบทความที่ผมได้เรียบเรียงมาให้คุณผู้ฟังนะครับ 5 สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเติบโต หากคุณมี1ใน 5 ข้อนี้เท่ากับว่าคุณได้เติบโตมาจากจุดที่เคยเป็นอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ ข้อที่ 1 ครับ คุณไม่เครียดกับของที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป ข้อที่ 2 คุณมีความชัดเจนกับสิ่งสำคัญของคุณ ข้อที่ 3 คุณตั้งคำถามกับความคิดของคุณ และกล้ายอมรับความคิดเห็นที่ดีกว่า ข้อที่ 4 คุณรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง และข้อที่ 5 ครับ คุณดึงดูดคนที่สะท้อนถึงแรงบันดาลใจของคุณครับ และถ้าคุณผู้ฟังชอบ podcast ใน episode นี้คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจาก The Library ได้ครับ ผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังได้ไอเดียจากบทความนี้ไปเยอะมากๆ เพราะเป็นบทความที่มันทำให้ผมได้เปิดโลกทัศน์ได้เปลี่ยนทัศนคติบางอย่างไป มันทำให้ผมรู้ว่าการเติบโตมันจะมี checkpoint ที่คุณสามารถตรวจสอบได้ว่าคุณได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วหรือยัง และถ้าหากคุณผู้ฟังอยากสนับสนุน The Library Podcast ครับ คุณผู้ฟังสามารถออเดอร์หนังสือจากร้าน The Library Shop ใน Line My Shop ได้นะครับ ตอนนี้ยอดออเดอร์ก็เยอะมากๆ เยอะจริงๆนะครับ พนักงานก็พยายามที่จะจัดส่งให้เร็วที่สุด ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนจริงๆ ที่ให้การสนับสนุนมานะครับ และในวันนี้ครับ ผม Lion The Library ขอลาไปก่อนไว้เรามาเจอกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ